สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับขับรถนะครับเป็น MG ZS นะครับคันนี้นะครับก็เข้ามานะครับติดตั้งเป็นเกจวัดรุ่น Lufi XS นะครับตัวนี้นะครับคุณลูกค้านะครับก็กังวลนะครับ ในเรื่องของความร้อนหม้อน้ำนะครับความร้อนน้ำมันเกียร์นะครับต่างๆของรถนะครับก็เลยแวะเข้ามาที่หน้าร้าน OBD SHOP นะครับโดยคุณลูกค้านะครับมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับตอนนั้นเกจวัดนะครับยังไม่สามารถดูค่าความร้อนน้ำมันเกียร์ความร้อนน้ำมันเครื่องของ MG ZS ได้นะครับคุณลูกค้าเลยมาเป็นรถต้นแบบนะครับให้กับผู้ที่ใช้รถ MG ZS นะครับที่ต้องการที่จะดูความร้อนน้ำมันเกียร์นะครับความร้อนหม้อน้ำความร้อนน้ำมันเครื่องนะครับก็คืออุณหภูมิของเหลวต่างๆของ MG ZS ตอนนี้เกจ Lufi นะครับสามารถดูได้แล้วนะครับโดยร้าน OBD SHOP นะครับได้นะครับประสานงานนะครับส่งไฟล์นะครับจากกล่อง ECU ของรถไปให้โรงงาน Lufi นะครับนำมาลงในตัวเกจนะครับทำให้ค่าที่วัดได้นะเป็นค่าที่ถูกต้องแม่นยำนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคุณลูกค้านะครับ ติดตั้งนะครับเกจไว้แล้วเกจอ่านค่าอะไรของรถบ้างนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว MG นะครับ ZS นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับตัวเกจก็จะวางอยู่ในมุมขวาตรงเสา A แบบนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ตัวเกจนะครับก็จะบอกค่านะครับต่างๆนะครับของรถนะครับ MG ZS นะครับได้ครบแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับก็บอกค่าอะไรบ้างนะครับตัวเกจนะครับก็จะบอกนะครับเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ปุ่มกดเป็นทัชสกรีนนะครับสามารถกดเปลี่ยนหน้าจอแบบนี้ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูในหน้าแรกนะครับบอกค่าอะไรบ้างนะครับทางร้าน OBD SHOP ก็ตั้งค่าต่างๆให้รถ MG ZS คือค่าที่ควรดูไปเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับก็ฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นความเร็วนะครับเป็นวัดรอบนะครับฝั่งขวานี่ก็จะเป็น water temp คือความร้อนหม้อน้ำนะครับตอนนี้เกียร์ temp เห็นไหมครับตอนนี้น้ำมันเกียร์ของ MG ZS คันนี้อยู่ที่67องศาเซลเซียสนะครับเราถัดลงมาเป็น oil temp คือความร้อนของ น้ำมันเครื่องนะครับอยู่ที่87นะครับแล้วก็แบตเตอรี่อยู่ที่14โวลต์ นะครับตัวเกจจะใช้งาน smooth ไม่หน่วงไม่ delay แบบนี้นะครับสังเกตนะครับตัววัดรอบนะครับจะวิ่งนะครับแบบนี้เลยนะครับก็คือไปพร้อมกับตัวรถนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยไปพร้อมกับตัวรถเลยนะครับ 2,000 กว่ารอบนะครับก็จะประมาณนี้เกจไหลลื่นดีนะครับตัวนี้นะครับสำหรับ Lufi XS ตัวนี้นะครับมาเปลี่ยนหน้าจอกันครับเราเปลี่ยนหน้าจอกดปุ่มนะครับเข้าไป อันนี้จะเป็นหน้าจออีกหนึ่งหน้าจอนะครับที่ทางร้านตั้งให้เป็นอุณหภูมิของเหลวทั้งหมดจะสังเกตนะครับตัวล่าง3ตัวก็คือจะเป็นอุณหภูมิหม้อน้ำความร้อนน้ำมันเกียร์ความร้อนน้ำมันเครื่องนะครับส่วนด้านบนจะเป็นความเร็วกับวัดรอบนะครับแบบนี้ครับอันนี้จะเป็นหน้าอีกหนึ่งหน้านะครับเกจสามารถเปลี่ยนหน้าจอกราฟิกได้หลากหลายแบบนี้เลยใส่โลโก้ MG ได้ด้วยนะครับเนี่ยนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของความวัดรอบเครื่องยนต์นะครับความเร็ว ความร้อนหม้อน้ำนะครับน้ำมันเกียร์แล้วก็แบตนะครับเกจ Lufi XS นะครับมีหน้ารวมให้แบบนี้ สามารถดูค่ารวมได้ทั้งหมด 12 ค่าในหน้าจอเดียวเลย ผมขออนุญาตนะครับ บอกนิดนึงว่า 12 ค่านี้ในหน้านี้ที่ทางร้าน OBD Shop ตั้งให้คุณลูกค้าไปดูคือค่าอะไรบ้างนะครับ ดูจากบรรทัดบนนะครับ 3 ตัวแรกนะครับ speed คือความเร็วนะครับต่อมาคือวัดรอบนะครับ คืออันนี้คือ vacuum นะครับ ตัว water temp คือความร้อนหม้อน้ำนะครับ ความร้อนน้ำมันเกียร์อยู่ที่ 68 นะครับ oil temp ความร้อนน้ำมันเครื่องอยู่ที่ 86 นะครับ แบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 14.1 นะครับIntake air temp อุณหภูมิอากาศเข้าเครื่องอยู่ที่ 62 นะครับ Engine load ภาระเครื่องยนต์นะครับ อันนี้ก็คืออัตราสิ้นเปลืองแบบเรียลไทม์เป็นหน่วยลิตรต่อชั่วโมงนะครับ Drive distance คือระยะทางที่เราขับรถ Run time คือเวลาที่เราขับรถนั่นเองนะครับ กดเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะเป็นหน้ากราฟิกแบบนี้แบบนี้นะครับ แล้วก็มีระบบ gyroscope หน้า gyroscope สำหรับการลาดเอียงของตัวรถให้ด้วยนะครับ ในเกจ Lufi XS นะครับ ท่านที่ใช้รถ MG ZS อยู่นะครับ สนใจอยากติดตั้งนะครับ เกจวัดที่ดูค่าได้ครบๆแบบนี้นะครับ แวะมาได้ที่หน้าร้าน OBD Shop นะครับ เรามีบริการติดตั้งเก็บสายให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ หน้าร้าน OBD Shop จะเปิดให้บริการทุกวันนะครับ หยุดทุกวันพุธแค่นั้นเองนะครับ ตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับ สอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดของเกจวัดนะครับ ได้ที่หมายเลข 089 นะครับ 969 5708 นะครับ หรือ 089 456 5957 ได้เลยนะครับ ร้าน OBD Shop นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ วันนี้ขอจบรีวิวนะครับ เกจวัด Lufi นะครับ XS ตัวนี้นะครับ ในรถ MG นะครับ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนท่านใดสนใจ แวะมาได้นะครับ ฝากกดถูกใจเพจ ถูกใจ YouTube ร้าน OBD Shop ให้เราด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ